สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะคั่วหน่อไม้ส้ม คั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้ม กะเพราเอามาจากสวน พริกแกงนี่ตำเองค่ะทุกคน หน่อไม้ส้มซื้อเข้ามา 20 บาท ก็เหมือนก็ได้น้อยอยู่นะ เพราะว่าปีที่แล้วมันแล้งเนาะ หน่อไม้ส้มไม่มี พริกแกงตำเอง ทำเผ็ดๆ เลยค่ะทุกคน <coughs> ผัดพริกแกงก่อนค่ะทุกคน พริกแกงนี่ตำเอง เพราะเราตำเองใส่เครื่องตะไคร้ใบมะกรูดหลายๆ เนาะ มันหอม ซื้อเข้ามาไม่หอมหรอก ได้ที่แล้วค่ะทุกคน โอ้ย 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 หันหน้าหนีกระทะอยู่ เขาทำเป็นชิ้นใหญ่เนาะ ที่ฉันทำไว้นะชิ้นน้อย ใส่หน่อไม้แล้วค่ะทุกคน ต้องใช้เวลานานอยู่ กว่าหน่อไม้จะสุก หน่อไม้ถ้าทำเองเนี่ย ชิ้นน้อยกว่านี้ ชิ้นน้อยๆ แต่ซื้อเข้ามามันเป็นชิ้นใหญ่ ใช้เวลาพอสมควร กว่าหน่อไม้มันจะสุกเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีชูรส น้ำปลา เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ชูรส เพราะว่าหน่อไม้มันเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ น้ำปลาเราอย่าเพิ่งใส่ ใส่ชูรสไปแล้วค่ะทุกคน น้ำปลาเราอย่าเพิ่งใส่ เพราะว่า ว้าย <coughs> เพราะว่าหน่อไม้มันเปรี้ยวแล้ว หน่อไม้นี่ต้อง หน่อไม้ส้มต้องเปรี้ยวหน่อยหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดไอ้จืดๆ น่ะ ไม่อร่อยเด้อ รอก่อน ใส่น้ำเพิ่มค่ะทุกคน เพราะให้หน่อไม้สุก ชิมหน่อไม้เขาแล้วเนาะ เปรี้ยวพอดีค่ะ ใส่น้ำ เพราะอยากให้หน่อไม้สุก เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงใส่กะเพราค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย เพราะว่า <coughs> ชิมหน่อไม้ หน่อไม้พอดี เปรี้ยวพอดีค่ะทุกคน เราก็รอแค่หน่อไม้สุก แล้วก็ใส่กะเพราทีหลังค่ะทุกคน โอ้ ชิมแล้วอร่อย แต่เสียอย่างเดียวไม่เผ็ดมากเนาะ ปกติเป็นคนกินเผ็ดนะ ว่าใส่หลายแล้วเด้ ผัดพริกแกงใส่หลายเลยเด้ แต่ชิมแล้วมันไม่เผ็ดเท่าไหร่ เพราะเรากินเผ็ดเนาะ อร่อยจริงๆ ค่ะทุกคน ถ้าใส่ผักชีลาวด้วยนี่ยิ่งอร่อยเลย แล้วแต่คนชอบเนาะ ใส่กะเพรา ใส่ผักชีลาว โอ้ย เข้ากันเลย หน่อไม้เขาอ่อนๆ ไม่เสียดายตังค์หรอก 20 บาทได้ตั้งหลายเนาะ ที่เรียกว่าได้นิดเดียว เทออกมาแล้ว ได้เยอะเลย ที่เรียกว่าจะไม่ใส่ไอ้น้ำปลา ใส่สักหน่อยเนาะ ชิมแล้วก็เหมือนกับมันจืดหน่อยนึงเนาะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง หิวข้าว ใส่กะเพราแล้วค่ะทุกคน หอมหอม มาเด้อค่ะ มากินข้าวด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน